วันนี้เรามาทำลาบหมูสับกันนะคะ เราก็จะเป็นสูตรค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ พอดีอันนี้ คุณตาเคยทำให้กินก็เลยอสอบถามแม่มาอีกที เราจะใช้น้ำมะขามเปียกนะคะคลุกเคล้ากับเนื้อหมูสับให้เข้ากันเลย จากนั้นนะคะ หมักทิ้งไว้สักครู่นะคะนำไปคั่วให้แห้ง ในที่นี้นะคะเราจะ ชอบแห้งมากหรือแห้งน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะคะ จากนั้นใส่ตับสดลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมีหนังหมูหรือว่าชอบความมันนะคะ ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ แต่ที่เราก็ใส่แค่ตัวเนื้อหมูสับนะคะ แล้วก็ตับก็พอค่ะ จากนั้นนะคะ ความหอมของน้ำมะขามเปียกเนี่ยคือตอนนี้จะหอมมากๆเลย จากนั้นเราก็หั่นเครื่องใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมี ข่าซอยนะคะ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย หอมแดงซอยนะคะ เครื่องนี้ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ ตามด้วยพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วสมุนไพรจากร้านแม่วราพรค่ะ ใส่เลยค่ะ เครื่องนี้ก็คือตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะปรุงรสน้ำปลานิดนึงนะคะ ความเปรี้ยวนี่ค่ะ ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากนะคะ มาบีบมะนาวเพิ่มทีหลังนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ได้เลยค่ะ หอมมากๆ จัดใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ ลองไปทำตามดูกันได้นะคะ